สวัสดีครับทุกๆคนนะครับผมแอดมินเพจอีสานเยอรมันอีกแล้วนะครับอ่ะวันนี้มีคำถามที่น่าสนใจถามผมเข้ามานะครับในในเพจนะครับว่าคนไทยบางคนที่แต่งงานกับชาวเยอรมัน แล้วพอชาวเยอรมันเขาเกษียณนี้ทำไมถึงไม่ได้เงินแม่หม้ายตรงนี้มีเงื่อนไขสำคัญอยู่ไม่กี่ข้ออ่ะเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างอ่ะก่อนอื่นเลยข้อที่หนึ่งคุณจดทะเบียนสมรสกันหรือเปล่าไม่ใช่แค่แต่งงานกันเฉยๆอันนี้ต้องดูดีๆนะครับว่าจดทะเบียนสมรสกันหรือเปล่าอ้าวแล้วพอจดทะเบียนสมรสกันปุ๊บคุณอยู่กินกันมากกว่าหนึ่งปีหรือเปล่าถ้าหากไม่ถึงหนึ่งปีพิจารณาว่าไม่ได้แน่นอนหรือถ้าไม่ถึงหนึ่งปีแล้ว สามีเสียด้วยอุบัติเหตุอันนี้อาจจะได้นะครับ ต่อมาดูในพินัยกรรมว่าสามีเทหรือเปล่าดูดีๆว่าในพินัยกรรมนั้นเขียนไว้ว่าอย่างไรว่าเงินแม่หม้ายตรงนี้ให้คนอื่นหรือเปล่าหรือว่าให้ภรรยาคราวนี้ต่อมามาดูมาดูว่าสามีนั้นได้จ่ายเงินบำนาญเข้าระบบบำนาญนั้นมากกว่าห้าปีหรือเปล่าถ้าไม่ก็ไม่ได้ต่อไปก็จะเป็นเงื่อนไขอื่นๆนะครับก็คือ หย่าหย่านี่ไม่ได้สมรสใหม่ก็ไม่ได้ ต่อมาก็มีรายได้เกินเกณฑ์ก็คือทางฝั่งภรรยา มีรายได้มากเกินไปเงินบำนาญเราไม่ให้เพราะคุณมีรายได้เยอะอยู่แล้วอันต่อมานี่ก็คือเอกสารไม่ครบนะครับเอกสารยื่นเอกสารต่างๆนี้ไม่ครบ นะครับตรงนี้ก็เขาก็ไม่จ่ายให้เหมือนกันเพราะเอกสารไม่ครบนะครับโอเคไปละ